มีคนส่งไหม
ไม่มี หม้องนี้บ่มีแต่บ่รู้หม้องอื่น แต่ว่าเห็นรถจอดจอดซื่อๆดอกมั้งเนาะ จอดตรงนี้มาเฮ็ดให้เรามีพิรุธแม่นบ่ตอนนี้ นั่นเขาจอดแล้วเราก็ตกใจเนาะ ศาลายานะคะทุกคน เราจะเดินทางไปไชน้อย ก็จะกรุบกริบลูกนะ
เที่ยงหรือยัง
เที่ยงพอดีเที่ยง8 นาที
เจอกันช่วงเที่ยง ไผที่ว่ากำลังกินข้าวแซ่บอยากลดอาหารอยากลดหุ่นให้เข้ามาเข้ามา
ฟังแล้วกินข้าวบ่แซ่บว่าติ
อ่า
กินข้าวก็บ่แซ่บ
ฟังแล้วกินข้าวบ่แซ่บเบิ่งแล้วกินข้าวบ่อร่อย
นอนก็หลับอยู่เดะล่ะคนทางข้างนั่น
บ่หลับดอกเหม็นขี้เถ้า
มันขี้เต่าบ่อมบ่
เปิดผ้าออกก็เหม็นขี้เถ้าหมู่ ปิดเสื้อ